สาเหตุของภาวะการหยุดหายใจขณะหลับนะครับ จริงๆแล้วมีหลายสาเหตุนะครับ ในเด็กกับผู้ใหญ่ก็จะแตกต่างกันออกไป สำหรับในเด็กเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากภาวะต่อมทอนซิลโต หรือต่อมอะดีนอยด์โตนะครับสองภาวะนี้มันจะทำให้ช่องคอเนี่ยของเด็กคนนั้นแคบลง แล้วก็ ลำอากาศที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างผ่านเข้าไปได้น้อยครับ ผลที่ตามมาก็คือทำให้เด็กคนนั้นเนี่ยเกิดเสียงกรน ซึ่งอันนี้ก็ชี้ชัดเลยว่าเป็นภาวะที่ผิดปกติ เนื่องจากเด็กเนี่ยไม่ควรแม้แต่จะมีเสียงกรนเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับถ้าเกิดว่าใครพบว่าลูกของท่านมี เสียงกรนนะครับในขณะนอนเนี่ยให้พามาพบแพทย์ทันทีได้เลยครับ ส่วนในสาเหตุในผู้ใหญ่จะแตกต่างกันออกไป สาเหตุในผู้ใหญ่เนี่ยจะเกิดจากการที่ช่องปากเนี่ย มันแคบหรือว่าภาวะของกล้ามเนื้อลิ้นมันอ่อนคล้อยนะ เวลาเรานอนหงายเนี่ยลิ้นของเราเนี่ยมันจะตกลงไปด้านหลังของคอ ทำให้ตัวลิ้นเราเองเนี่ยไปอุดกั้นทางเดินหายใจของตัวเราเองนะครับ สภาวะนี้ ถามว่าผิดปกติหรือปกตินะครับ ก็คือ ในทางการแพทย์เราถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดปกติเนื่องจากมันก่อให้เกิดพยาธิสภาพหรือโรคอื่นๆตามมายกตัวอย่างเช่น คนที่เป็นความดันสูงก็จะไม่หายสักทีแม้ว่ากินยาลดความดันแล้วนะฮะคนที่เป็นเบาหวานก็จะควบคุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะ แล้วก็ ร้ายกว่านั้นก็คือ ภาวะที่ทางเดินหายใจอุดกั้นเนี่ยมันจะไปก่อเกิดทำให้ร่างกายได้ออกซิเจนไม่เพียงพอในระหว่างที่เรานอนหลับ ส่งผลให้บางคนนะครับมีความดันสูงจนถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกได้ครับ